ชวนรำลึกความหลังกฎแปลกๆในโรงเรียนเคยเจออะไรกันบ้าง ปัจจุบันหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาทางความเชื่อค่านิยมกฎระเบียบของสังคมแม้กระทั่งกฎหมายโรงเรียนก็เป็นอีกหนึ่งสังคมที่มีกฎบางประการเป็นของตัวเองและกฎบางอย่างเหล่านั้นก็อาจจะดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลมากนักในอดีตก็ไม่เคยมีคนตั้งคำถามเท่าปัจจุบันโพสต์หนึ่งในทวิตเตอร์จึงกลายเป็นไวรัลหลังชวนชาวเน็ตมาพูดเรื่องกฎแปลกๆในโรงเรียนที่เคยเจอมามีอะไรบ้างด้านการแต่งกายห้ามแต่งหน้าใช้ลิปมันเปลี่ยนสีก็ไม่ได้ห้ามใส่เสื้อกันหนาวแม้ว่าจะเป็นหน้าหนาวห้ามใส่ถุงเท้าข้อสั้นและถุงเท้าที่มีพื้นสีดำต้องเป็นถุงเท้าขาวข้อยาวห้ามใช้กระเป๋าที่ไม่ใช่ของโรงเรียนกระเป๋าหิ้วเสริมก็ไม่ได้ ด้านทรงผมไม่ให้นักเรียนหญิงที่ผมยาวถักเปียด้วยเหตุผลว่าไม่สุภาพและเป็นการกระตุ้นอารมณ์ผู้ชายห้ามไว้ผมหน้าม้าถ้ามีผมหน้าม้